สวัสดีค่ะรับสู่ Memee channel ค่ะเย่ก็ครั้งนี้ไม่อัดดึกแล้วเนาะก็วันนี้นะคะเราก็จะมารับ epic เออ super epic อันนี้เลยนะคะทุกคนก็เป็นของครบรอบนะคะ คือคลิปที่แล้วนะเพิ่งบ่นไปแบบแบบว่าผลิตของสตูดิโอไม่ได้สักที คือวันนี้เราก็ไปผลิตอีกรอบใช่ไหมทุกคนแล้วก็แบบไม่ได้นะ คือไม่ได้ก็แบบแบบเอาไงเอากันก็เลยยอมเสี่ยงสุ่ม cash ไปแล้วก็แบบได้เลยนะคะ เราก็จะมาทำ mission สุดท้ายกันนั่นเองนะคะ ก็คือ mission นี้เนาะ mission ที่หกความจริงที่ว่าเหล่านางฟ้าที่คุ้มครองมิติเวลาของ LINE Play อยู่ก็คือให้เราไปสุ่ม story นะคะซึ่งเราก็มีบัตรกาชามาพอดีเลยเนาะอืมโอเค มาเดี๋ยวมาสุ่มกันเลย เกลือไม่เกลือ ก็จะสุ่มเป็นอันนี้นะคะ เพราะว่าเราจะเอาเหรียญของ Story Coin เนาะไม่ไม่กดสุ่มด้วยไม่สุ่มเอ้ยใช่ไม่กดข้ามเฮ้ยตกใจ ทุกคนอยากจะบ่นว่าแบบตอทออ่ะได้ปีกอ่ะ <coughs> ก็นั่นแหละครับเทือกเนี่ยทุกคนหนึ่งเนี่ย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 ตอทอได้ปีกดูปีกอลังมากแล้วสิ่งที่ตัวหลักได้เอ้ยไม่ใช่อะไรอ่ะอ๋อเนี่ยคือสิ่งที่ตัวหลักได้ทุกคน คือกาชาวีครั้งเนี้ย ได้ไอของเสียงมาสองรอบแล้วนะแบบครั้งที่แล้วอ่ะสุ่มไอ้ไหนนะไอกาชาวีไปใช่ปะได้ของเสียง อันนี้ก็ได้ของเสียงอะไรครับนี่เฮียโอเค ช่างมันนะคะ เราไม่สนเราจะเอา epic อะไม่ใช่ เราจะเอา super epic ทุกคนไม่เอาละของดีมันก็ไม่ให้เชอรี่ได้แต่ต่อทออ้าวอ๋อตกใจเลย ลืมไปรับไอ้นี่ story coin โอเคอ่าไม่ต้องตกใจไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะแบบเฮ้ยมีคนที่ส่งของเขาแบบโผล่หรือเปล่า นี่ ตอนนั้นรับรับบัตรกาชาเซอร์อะก็แบบคือสุ่มครบหมดแล้วทุกอย่างแบบครบแล้วไง ก็แบบอ่าเอาทิ้งทิ้งไว้อย่างเนี้ยแหละ <laughs> ไม่สุ่ม อ่ะมา สุ่มให้ซ้ำไปทำไม โอเคเอาไหนดีหัวใจสีม่วงแล้วกัน ชอบสีม่วง สีม่วงสวย ตกใจไหม ตกใจปะไม่น่าตกใจโอเคไม่ตกใจรู้เรื่อง โอเคค่ะทุกคนรู้เรื่อง มา โอเค close เรียบร้อย ไปรับของกันเลย เดี๋ยวเราจะมาอธิบายด้วยนะคะว่าไอ้พวกนี้ทำยังไงเนาะสำหรับคนที่งงๆนะ อันนี้คือง่ายๆเนาะก็คือเข้าไปที่ square ทืซูบาสะ <laughs> อ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ แล้วก็อันนี้ต้องใช้เอ่มแคนะคะสุ่มลอตโต้อีกครั้งหนึ่งเนาะ อันนี้เราก็ทำแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเราต้องไปผลิตของสตูดิโอนะคะ ให้ได้ Excellent เนาะสองอันนี้อันไหนก็ได้นะคะสองนี้เนาะ แต่ว่าเราแนะนำให้สุ่มอันนี้ เอ้ยให้แนะนำให้ผลิตอันนี้นะคะ เพราะว่าเชอรี่กำลังจัดกิจอ้าว โอเคทุกคน <laughs> คือสุ่มอันไหนก็ได้ เพราะว่ามันหมดไปแล้ว ขอโทษ โอเค สุ่มอันไหนก็ได้นะถ้าเกิดใครชอบอันไหนก็สุ่มได้เลยนะ โอเค พูดผิด โอเค อันที่สามเอ้ยอันที่สี่โอ้ยโอ้ยกดผิดทุกคนกดผิด ออก <laughs> โอ้ยขอโทษนะคะ โอเค เข้าใหม่ อ่ะ ก็อันที่สี่นะคะ ก็คือก็คือก็คือต้องส่งไอเทมอันนี้นะคะ ให้เพื่อนเนาะราคาเก้า cash นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเราต้องไป ตี demon ที่อยู่ใน square ประมาณเก้าครั้งขึ้นไปเนาะอันนี้ก็น่าจะใช้เวลานานหน่อย แล้วก็อันนี้โอเครับเลย โอเครับแล้ว แล้วก็อันนี้ก็คืออย่างที่บอกนะคะ ก็คือดู story ลับเนาะ แล้วก็ลองแลกเปลี่ยน อันนี้ก็คือเราต้อง เอิ่มแลกเปลี่ยนขนนกนะคะ ประมาณเก้าครั้งขึ้นไปขึ้นไป <laughs> ขึ้นไปเนาะซึ่งอันนี้ทุกคนน่าจะได้นะคะ เพราะว่า เชอรี่เพิ่งแจกเก้าสิบ เก้าสิบ เออขนนกนะคะ เราต้องไปพิมพ์คำว่า happy birthday นะคะ คำว่า bird ก็ไม่ไม่แบบไม่เขียนเป็น B I R T H นะ ก็เขียนเป็น B แล้วก็ D A Y งงปะ <laughs> โอเคก็อืม แล้วก็อันเนี้ยค่ะก็คือบางคนอาจจะสงสัยหรืองงๆนิดนึงนะ แต่ก็ไม่น่าจะมีคนสงสัยเยอะแหละ ก็คือเราต้องย้อมสีอะไรก็ได้นะเก้าครั้งขึ้นไป คือเราไม่รู้ว่าแบบมันย้อมสีหลาย ๆ อันได้ไหมแต่ว่าคือเราย้อมสีของอันเดียวแล้วล้อม เราล้อมสีเราย้อมสีเก้าครั้งเลยทุกคนนี่ สำหรับใครนะคะที่มีแบบ พวกเอออะไรอะย้อสีย้อมอะค่ะก็แบบ แบบ อันนี้คือรอดเลย นี่คือแบบสีนี่เยอะมาก ดูดิยี่สิบกว่าอันโหเยอะมาก สีนี่คือเยอะมากเลยนะคะ อันต่อไปเนาะ โอเคงึบ ชึบ ไหนอันนี้ก็คืออันนี้ง่ายๆนะคะ แค่พิมพ์คำว่า hashtag เก้า th play นะคะ เราก็จะได้นี่เนาะ แล้วเราก็จะได้นี่ แล้วก็จะได้เป็นเอ่อ super epic กับขนนก เก้าสิบ อันนะคะหุยอย่างดี โอเค รับเลยทุกคนหุยสวยมากแต่เดี๋ยวอุ้ยโอเค แต่เดี๋ยวเราขอไปสุ่มอันนี้กันทุกคนไปสุ่มขนนกเนาะ ขอเป็น square พิเศษนะคะ ก็อันนี้ก็ถือว่าแบบเกือบอธิบายว่าแบบ ครบรอบเก้าปีนี่ได้อะไรมั่งนะคะ เพราะเห็นมีคนขอมาเนาะ ก็ถ้าเกิดใครไม่รู้นะคะทุกคน ก็ถ้าเกิดใครเป็น วี ไอ พี Go นะคะ ถ้าเกิดใครรับของสมุดสะสมโบนัสครบแล้วเนาะ ให้ไปปราสาท วี ไอ พี นะคะ ประมาณเก้าโมงหรือเกินขึ้นไปนะคะ วันหนึ่งเราจะได้บัตรกาชา V มานะคะสำหรับใครที่ไม่รู้เนาะ อืม โอเคคำเดิมข้างราวกันมาแล้ว มา สุ่มกันทุกคนจะเกลือหรือไม่เกลือ แบบอยากจะอยากจะบ่นว่า อุ๊ย ยังไม่ซ้ำ อยากจะบ่นว่าตอทอได้อันนี้จ้า ตัวเดียวกับได้ปีกเลยแบบ อ่ะ ขอขายของนิดนึงกำลังขายอวตารอยู่นะคะ อืม ก็ตอนนี้ขายอวตารเนาะ ราคาสิบ สิบ สิบ สิบสี่บาท เดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดที่หลังแล้วกันเนาะ อืม โอเค มาสุ่มต่อ <laughs> ขายของเก่ง ขายของเก่งแหละดูออก ชึบ เกลือ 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 เฮ้ย อยากได้แบบของไม่ซ้ำอะ อะไรก็ได้ ไม่ซ้ำ ได้ไหม ได้ไหมเชอรี่ ซ้ำ โห หมดอย่างรวดเร็ว หมดอย่างรวดเร็ว อุ๊ย ไม่ซ้ำ เออ ไม่ซ้ำทุกคน โอเค รอละ มามา เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงขายของกันหน่อยนะคะทุกคน มา มาขอขายของหน่อย มีมี่ขายของเก่งจัง มา สักครู่นะคะ อืม สักครู่นะครับ นี่ <laughs> ขายของนะคะ ก็เราขายตัวนี้ประมาณสิบห้าบาทนะคะ เราลดได้นิดนึงเนาะ น้องมี super rare ประมาณ น่าถ้าจำไม่ผิดประมาณ สามถึงหก อันนะคะ นี่จำไม่ได้เนาะ แล้วก็มีน้องสัตว์เลี้ยงขี่ได้ของชื่อสื่อบาสานะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ ก็ประมาณนี้เลยเนาะ อืม ขายของเก่ง โอเค เดี๋ยวเราไปแต่งตัวใส่น้อง epic ของเราที่ได้มาใหม่กันเลยทุกคน มา เพิ่งเรียนเสร็จเลยเอาจริง เพิ่งกินข้าวด้วย <laughs> โอเค มา ดู นี่คือ super epic ของเราอันที่สามนะ แต่แบบ ดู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  epic นางนะ ดู epic นางนะ อ่ะ ดูเข้าไว้ คือ อ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เราดู epic อันนี้ แอบคล้ายนะทุกคน ดูไอแบบไอประกายสีฟ้าๆเนี่ย คือมันคล้ายอ่ะ คือมันคล้ายอ่ะ แบบเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันคล้ายๆไง เออ ก็แอบแบบงอนนิดนึงนะคะ แต่ว่าแบบเออ ก็ไม่เป็นไรหรอก ชึบออกไปไป <laughs> โอเค ออก เดี๋ยวเราจะแต่งเป็นเซตมันเลยนะคะ ที่แบบมันเป็นของดั้งเดิมเนาะ โอเค เอาปะนี้ โอเค แล้วก็จะมี โอเค เป็นน้องผม แล้วก็จะมีรองเท้า เป็นเซต เซตนี้คือแบบอยากจะบอกว่าน่ารักนะ แต่แบบได้ยากยากแบบได้ยากมากเลยอะ มีอะไรอีกปะ เดี๋ยว มีคาถา มีคาถา น้องคาถาคือสวยนะ น้องคาถาน่ารัก ใส่ปากปุ่งด้วย <laughs> โอเค เอ้ย ใส่มง ใส่มง มง มงลงค่ะแม่ แบบหามง มงอยู่ไหน มงอยู่ไหน อ้า อ้าว ผิดอัน <laughs> ผิดอัน กำ อ่า ปังไปอีก ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปหน้าก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จะค้างหน้านี้ตลอดไม่ได้นะ แบบค้างแบบหน้านี้แบบตอนจบคลิปบ่อยมาก โอเค บ๊ายบายครับผม จุ๊บจุ๊บ